Sleep to Rewind อี พี หนึ่ง นอนเท่ากับย้อนวัยได้จริงหรือเปล่า คุณรู้ไหมคะว่าคืนหนึ่งที่คุณนอนหลับสนิท อาจมีพลังเท่ากับการบำบัดสุขภาพทั้งร่างกาย เท่ากับการกินอาหารดีๆหลายวัน รวมถึงการย้อนวัยในร่างกายได้ลึกถึงระดับเซลล์ วันนี้คริสซี่จะพาคุณไปฟังเรื่องราวที่อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณ ที่มีต่อการนอนไปตลอดชีวิตค่ะ เพราะการนอนไม่ใช่แค่การพักผ่อน แต่มันคือระบบซ่อมแซมตัวเองอัตโนมัติที่ทรงพลังที่สุดในโลก และข่าวดีคือมันฟรีค่ะ หลับลึกเท่ากับซ่อมลึก คุณเคยได้ยินคำว่า อาร์ อี เอ็ม กับ Deep Sleep ใช่ไหมคะ การนอนของคนเรามีหลายช่วง แต่ละช่วงที่มีพลังในการซ่อมแซมร่างกายที่สุดคือช่วง Non อาร์ อี เอ็ม Stage ทรี หรือที่เรียกกันว่า Deep Sleep ค่ะ ในช่วงนี้ร่างกายจะหลั่งโกรทฮอร์โมนสูงที่สุด ระบบ Glymphatic System ในสมองจะทำงานเพื่อล้างพิษของเซลล์ประสาท เมลาโทนินจะเปิดการซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ยีนซ่อมเซลล์เช่น เอส ไอ อาร์ ที วัน เอฟ โอ เอ็กซ์ โอ ทรี จะถูกกระตุ้น ผลลัพธ์คือ เซลล์ที่อ่อนล้าฟื้นตัว การอักเสบลดลง ผิวพรรณดีขึ้นในระดับฮอร์โมน ภูมิคุ้มกันสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ดอกเตอร์แมทธิว วอลเกอร์ แห่ง ยู ซี Berkeley และ Harvard กล่าวว่า Sleep is the single most effective thing we can do to reset our brain and body each day นั่นหมายถึง ถ้าเราอยากย้อนวัยให้ร่างกาย นี่คือจุดเริ่มต้นที่ง่ายที่สุดค่ะ นาฬิกาชีวิตกับการนอนที่ไม่เท่ากัน ร่างกายของเรามีนาฬิกาชีวภาพ หรือ Circadian Rhythm ควบคุมการทำงานของทุกเซลล์ ถ้าเรานอนเวลาไม่ตรงกับวงจรนี้ เช่น นอนตีสาม ตื่นเที่ยง แม้จะได้นอน แปด ชั่วโมง แต่ร่างกายจะไม่สามารถเข้าสู่ Deep Sleep ได้ลึก เท่ากับคนที่นอนสี่ทุ่ม ตื่นหกโมงเช้าค่ะ เพราะอะไร เพราะช่วงซ่อมเซลล์และการหลั่งฮอร์โมนย้อนวัย จะทำงานได้ดีที่สุดในช่วง ยี่สิบสองนาฬิกาถึง สองนาฬิกาค่ะ ดอกเตอร์แซชอินแพนด้าจาก Salk Institute อธิบายว่า การนอนตามวงจรธรรมชาติช่วยให้ยีนซ่อมแซมถูกกระตุ้นแบบสมบูรณ์ ถ้านอนผิดจังหวะนานๆ เมลาโทนินจะถูกรบกวน ฮอร์โมนเครียด คอร์ติซอล จะสูงตลอดวัน ระบบภูมิคุ้มกันจะสับสน อายุชีวภาพอาจเร่งเร็วกว่าคนวัยเดียวกันถึง ห้าถึงสิบ ปีค่ะ สมองล้างพิษขณะคุณหลับ สมองมีระบบล้างพิษของตัวเองเรียกว่า Glymphatic System ซึ่งจะเปิดใช้งานเฉพาะเวลานอนเท่านั้น โดยเฉพาะช่วง Deep Sleep ของเสียที่เกิดจากการใช้สมองระหว่างวัน เช่น เบต้าอะไมลอยด์ต้นเหตุของอัลไซเมอร์ จะถูกล้างออก สมองจะจัดระเบียบความจำ สร้างความคิดใหม่ ดอกเตอร์ไมเคิล เนเดการ์ด ผู้ค้นพบระบบนี้ กล่าวไว้ว่า Sleep is like a dishwasher for the brain การอดนอนหรือนอนไม่ลึกจึงเป็นการสะสมของขยะทางสมอง ที่อาจกลายเป็นโรคสมองเสื่อมในระยะยาว การนอนคือฮอร์โมนธรรมชาติ การนอนที่ดีส่งผลต่อฮอร์โมนทุกระบบ เช่น เลปติน เกอร์ลิน เท่ากับควบคุมความหิว อินซูลิน เท่ากับคุมระดับน้ำตาล เอสโตรเจน เทสโทสเตอโรน เท่ากับสมดุลเพศ ฮอร์โมนผิวพรรณ คอร์ติซอล เท่ากับความเครียด เอช จี เอช Growth Hormone เท่ากับตัวฟื้นฟูเซลล์หลักค่ะ ดอกเตอร์ปีเตอร์ แอตเทีย ผู้เขียน Outlive กล่าวว่า การนอนคือหนึ่งในสี่ของเสาหลักของ Long Health Span อายุยืนแบบสุขภาพดีค่ะ วิธีเริ่มต้นวันนี้ถึงคืนนี้เลย หนึ่ง ปรับเวลาเข้านอนเร็วขึ้นทีละ สิบห้า นาที จนใกล้สี่ทุ่ม สอง ปิดแสงสีฟ้าก่อนนอน หนึ่ง ชั่วโมง สาม ดื่มชาลาเวนเดอร์ หรือชาคาโมไมล์ที่ไม่มีคาเฟอีน สี่ ปิดเสียงแจ้งเตือนมือถือ ห้า ฝึกหายใจลึกๆ สิบ ครั้งก่อนหลับ ถ้าคุณทำสิ่งนี้ได้เพียง สาม คืนติดกัน ร่างกายจะเริ่มรีเซ็ตระบบได้ทันที บางทีเราอาจคิดว่าเราต้องออกกำลังกายหนัก ต้องกินคลีน ต้องเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ แต่ความจริงคือ แค่คุณหลับลึกในคืนนี้ คุณอาจได้สิ่งที่ร่างกายเรียกร้องมาตลอดหลายปี สุขภาพดีเริ่มจากการหยุดพักอย่างลึกซึ้ง และนั่นคือสิ่งที่การนอนให้เราได้ โดยไม่ต้องจ่ายอะไรเลยค่ะ ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่คุณหลับอย่างมีคุณภาพที่สุดในรอบปี และตื่นมาพร้อมกับพลังของเซลล์ใหม่ ร่างกายใหม่ ใจใหม่ พบกันใน อี พี สอง Deep Sleep เท่ากับยินดี ผิวใส หุ่นกระชับค่ะ รักนะคะ จากใจคริสซี่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คริสซี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ